นั้นจึงจำเป็นต้องรู้จักเลือกคู่ครอง แม้ว่าคำสอนของท่านศาสดาในตรงนี้นะครับจะบอกว่าผู้หญิงถูกแต่งงานด้วย4อย่างด้วยกันแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าชายนะครับ เวลาเราจะเลือกผู้ชายเนี่ยไม่ต้องคำนึงเรื่องศาสนาในที่นี้ นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ชายจะเป็นผู้เลือกผู้หญิง นะครับศาสนาก็เลย ใช้ ตรงนี้แต่เวลาผู้หญิงจะเลือกผู้ชายก็ต้องดูศาสนาเช่นกัน นะครับเพราะคนไม่มีศาสนามันไม่รู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกนะครับมันอยู่ในครอบครัวเราเราก็ปวดหัว เพราะนั้นเวลาจะเลือกคู่ครองนะครับถ้าผู้ชายมาหาเราเราก็ต้องดูก่อนว่าผู้ชายคนนี้มีศาสนาไหมหน้าตาหล่อเหลาก็จริงอยู่แต่ว่าไอ้ความหล่อนี้อาจจะโง่ก็ได้หรือล่อนปิ้นป้อนก็ได้นะครับหรืออาจจะผ่านผู้หญิงมาเยอะ เราก็ต้องรู้จักเลือกนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเวลาจะแต่งงานเนี่ยในอิสลามเราเนี่ยผู้ชายต้องเป็นฝ่ายไปสู่ขอผู้หญิง ไม่ใช่ผู้หญิงมาสู่ขอผู้ชายนะ แม้ว่าผู้หญิงครับ มีสิทธิ์จะเลือกผู้ชายแต่ว่าผู้หญิงไม่ได้เป็นฝ่ายไปสู่ขอ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ท่านแต่งงานอายุท่าน25มีคุณสมบัติแห่งความเป็นอัลอามีนคือผู้ซื่อสัตย์ไว้วางใจได้และเป็นที่พึงใจ ของนางคอดียะห์ นะครับเป็นเศรษฐีนีที่เป็นแม่ม่ายแต่งงานมาแล้ว2 ครั้งอายุ40เห็นความซื่อสัตย์สุจริตของท่านนบีมุฮัมมัด อยากจะได้เป็นสามี ท่านให้คนเนี่ยนะครับไปทาบทาม ฉันชอบนะ นิสัยบุคลิกอย่างนี้ ส่งคนไปติดต่อทาบทาม เมื่อท่านนบีมูฮัมมัดปรึกษากับลุง มีคนมาทาบทามขอแต่งงานลุงเห็นด้วย ครับเวลาไปสู่ขอ ผู้ชายเป็นฝ่ายไปสู่ขอนบีมูฮัมมัดไปสู่ขอ นะครับนี่คือธรรมเนียมของอิสลามในอิสลามเนี่ยไม่มีการมั่น เวลาสู่ขอท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยนะครับก็วางธรรมเนียมการสู่ขอเอาไว้เมื่อผู้ชายไปสู่ขอเนี่ยนะครับห้าม คนอีกคนหนึ่งผู้ชายอีกคนหนึ่งเนี่ยไปสู่ขอแทรก เพราะ ไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายในสังคมเพราะคำว่าอิสลามเนี่ยคือวิธีการที่จะไปสู่ความสงบความสันติ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ชายคนหนึ่งกำลังไปสู่ขอมีผู้ชายอีกคนหนึ่งไปสอดแทรกขึ้นมาหมู่เขากำลังจะหามเอาคานเข้าไปสอดเดี๋ยวมันมีเรื่องทะเลาะเบาะแหวงกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องรอก่อน นะครับรอให้ผู้หญิงเนี่ยเขา say yes say no กันซะก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไป เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยนะครับ อิสลามก็กำหนดเอาไว้เหมือนกันว่า ถ้าชอบก็ say yes ถ้าไม่ชอบก็ no ต้องการความชัดเจน ไม่ใช่เวลาเขาไปทาบทามสู่ขอแล้วก็นั่งแคะเล็บ นั่งบิดผ้าเช็ดหน้า นะครับนั่งขูดพื้น นะครับไม่ใช่ อิสลามถือว่าถ้าไม่ตอบปฏิเสธการนิ่งเฉยคือการยอมรับ ให้มันเด็ดขาดไปเลยเพื่อที่ว่า คนนี้จะได้ออกไปคนใหม่เขาจะได้มาเข้าคิวขอต่อ นะครับไม่มีการมั่น ตกลงปรงใจกันเรียบร้อยนะครับขอแต่ผู้ปกครองผู้ปกครองเห็นด้วยผู้ปกครองไม่มีสิทธิ์บังคับให้ผู้หญิงแต่งงาน ไม่มีพิธีมั่นสวมแหวนก่อน นะครับตกลงวันแต่งงานกันทันทีแต่ว่าก่อนจะแต่งงานนั้นก็มีเงื่อนไข จำเป็นสำหรับการแต่งงานในอิสลามก็คือว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนี่ยต้องเป็นผู้ศรัทธาในพระเจ้า และต้องเป็น ผู้ชายกับผู้หญิงนะ ไม่ใช่เพศเดียวกันทั้งคู่ถึงแม้จะศรัทธานี่ก็แต่งงานกันไม่ได้อิสลามไม่รับอยู่แล้ว และเป็นผู้หญิงทั้งคู่นี่เป็นผู้ศรัทธาในพระเจ้านี่ก็ไม่ได้ต้องเป็นผู้ชายและผู้หญิงที่ศรัทธาในพระเจ้า นะครับถามว่าถ้าเป็นมุสลิมด้วยกันทั้งคู่ศรัทธาในพระเจ้าแล้ว นะครับขอกันเรียบร้อยแล้ว เดินทางไปที่อำเภอไปที่เขตจดทะเบียนสมรสกันถามว่าการแต่งงานนั้นใช้ได้หรือยังคำตอบคือยังเพราะการแต่งงานในอิสลามมันมิได้เป็นการรวมกันของชายหญิงทางด้านนิติกรรมสัญญาแค่นั้นมันยังเป็นการรวมกันทางด้านจิตวิญญาณด้วย นะครับหมายถึงว่าวิญญาณของชายและหญิงเนี่ยจะต้องผูกสัมพันธ์กัน ในพิธีการแต่งงานด้วย นะครับการผูกความสัมพันธ์ทางด้าน แต่งงาน ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยนะครับก็คือการที่ทั้งสองฝ่าย จะต้องมีความศรัทธาในพระเจ้า ในอิสลามถือว่า รักไม่มีพรมแดน แต่รักต้องมีศาสนา อิสลามส่งเสริมครับให้คุณไป แต่งงานกับคนที่นอกไกลจากสายเลือดของตัวเองจากครอบครัวของตัวเอง ยิ่งไปแต่งงานกับคนขาวคนจีนคนดำเชื้อชาติเผ่าพันธุ์สีผิวต่างกันอิสลามยิ่งส่งเสริมสนับสนุนเพราะว่าการแต่งงานข้ามเผ่าพันธุ์เนี่ยจะทำให้ ลูกที่ออกมาเนี่ยนะครับมีลักษณะที่ดี ส่งเสริมเลย นะครับและไม่ส่งเสริมให้แต่งงานกันใกล้ชิดสายเลือด เพราะอะไรครับการแต่งงานใกล้ชิด สายเลือดเนี่ยนะครับก็จะทำให้ลูกที่ออกมาเนี่ยมี ลักษณะด้อยติดตามมา เรื่องนี้นะครับนัก ผสมพันธุ์สัตว์เนี่ยเขารู้แม้แต่ในพม่าเองนาคที่เขาเลี้ยงจับป่าเนี่ยในหมู่บ้านบ้านหนึ่งเนี่ยเวลาเขาผสมพันธุ์นาคเพื่อขยายเผ่าพันธุ์เนี่ยเขาก็เอานาคไปผสมเผ่าพันธุ์ผสมพันธุ์ใน กับนาคในหมู่บ้านอื่นเพื่อให้ห่างไกลจากสายเลือด นะครับในอิสลามเราก็ถือว่า รักไม่มีพรมแดนและสนับสนุนให้แต่งงานไกลออกไป นะครับจากหมู่เครือญาติของตัวเอง แต่ว่าเวลาจะแต่งงานเนี่ยนะครับ มันต้องมีศาสนาเพราะศาสนาเนี่ยมันเป็นกติกาของชีวิต ครอบครัวเนี่ยมันเป็นสนามชีวิต เมื่อเป็นสนามชีวิตนะครับ ที่สองฝ่ายเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในสนามแห่งนี้เนี่ยมันจะต้องมีขอบเขต เปรียบเสมือนถ้าเล่นฟุตบอลเนี่ยถ้าไม่มี ขอบเขต นะครับเตะกันในสนามหลวงโดยไม่มีขอบเขตออกมาถึงวัดพระแก้วแล้วก็ยังตามไล่ฟุตบอลกันอยู่ในเหนื่อย นะครับมันต้องมีขอบเขตจำกัดขอบเขตนั้นศาสนาเป็นขอบเขตและจำเป็นต้องมีกรรมการ นะครับกรรมการคือใครกรรมการก็คือพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงกำหนดขอบเขตของชีวิต ว่าอะไรที่มันล่วงละเมิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อสองคนนะครับชายหญิงที่จะใช้ชีวิตครอบครัว นะครับลงสนามเวทีชีวิตครอบครัวเนี่ยก็จะต้องเคารพกติกา กำหนดขอบเขตและมีพระผู้เป็นเจ้าเป็นกรรมการ ถ้าใครละเมิดขอบเขตเล่นผิดกติกาพระเจ้า เป่านกหวีดนะเราฟังพระเจ้ากลับมาเล่นให้ถูกต้องกันใหม่ ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับฝ่ายหนึ่งลงสนามสมมุติยกตัวอย่าง เล่นฟุตบอลฝ่ายหนึ่งเล่นกติกาฟุตบอลใช้ขาอย่างเดียวไม่ใช้มืออีกทีมหนึ่งลงมาขอเล่นใช้แต่กติกาบาสเกตบอลกติกาวอลเลย์บอลด้วย สนามฟุตบอลก็คงจะอลเวงคนดูก็คงจะฮาป่าแล้วก็ขว้างนู่นขว้างนี่ลงมาในสนามก็ไม่เคารพกติกากัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจะต้องเป็นผู้ศรัทธาในพระเจ้าคือยอมรับพระองค์เป็นกรรมการตัดสินชีวิต แล้วก็ยอมรับกำหนดขอบเขตชีวิตที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ แล้วก็ทำให้สองคนเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันคือเป้าหมายที่ไกลเกินกว่าโลกนี้คือเป้าหมายการกลับไปหาพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีสายตายาวไกลไม่มองอะไรสั้นๆแค่โลกนี้ การแต่งงานในอิสลามเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการที่ชายและหญิงสองคน นะครับมาทำสัญญากันว่านับแต่นี้ต่อไปเราจะรักกันแล้วจะอยู่ร่วมกันนะครับตราบชั่วฟ้าดินสลายรักของเราจะเป็นรักนิรันดรไม่ใช่แค่นั้น นะครับการแต่งงานในอิสลามเนี่ยมันหมายถึงการที่ชายและหญิง คู่หนึ่ง มาร่วมทำสัญญากันว่าเราจะเป็นคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งนะ ฉันและเธอนี่แหละ เราจะทำสัญญากับอัลลอฮ์ ว่า เราจะใช้ชีวิตสมรส ตามคำบัญชาของพระองค์ สัญญานี้จึงเป็นสัญญาใหญ่ สัญญาที่จะผูกพันคนทั้งสองเข้าด้วยกัน ทางด้านจิตวิญญาณ มันเหมือนเสมือนกับเอาเส้นด้ายสองเส้นมาผูกเข้าไว้ด้วยกันก่อน เมื่อผูกเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับ ด้วยความศรัทธาในพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน เวลาถูกลมพัด ไม่ว่าจะลมแรงขนาดไหนก็แล้วแต่เชือกสองเส้นด้ายสองเส้นนี้ก็จะปลิวไปด้วยกันไม่ว่าจะไปลงน้ำหรือจะไปติดบนยอดไม้มันไปด้วยกัน แต่ถ้าหากว่า มันไม่ได้ผูกเข้าด้วยกันแค่ลมป่ามนุษย์เป่าเนี่ยนะครับมันก็แยกออก